อ้ายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้เพียงคน take care น้องแค่ชั่วคราว บืนใส่สุดขีด ยังเทียบบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนครองแชมป์หัวใจเจ้า คือสิเป็นเขาแท้ๆ
นี่ฮาวสวัสดีค่ะ
Hello my friend พ้อกับอ้ายหำกึ่งอีกคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้อยากกินของส้มก็เลยจัดมาห้าสหาย มีบักยม
บักขาม
บักขามอ่อน แล้วก็ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มไว้ อันนี้พริกแจ่วก็มี บัดนี้ก็เลยเอามาตำ มีขิงไค บักขาม บักยม แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ ตำเป็นตำเมี่ยง เมี่ยงขิงไค แล้วก็ใส่ปูม้าดองน้ำปลา
ปูม้าดองน้ำปลา
เฮ้ยคักขนาด พริกยังจวดเลย ปูม้าตำแบบออกน้ำๆแหน่จักหน่อย โอ้ยใส่น้ำปลาแดก ตำบ่ให้ละเอียดแฮง เอาแบบมันยำได้ผักกับมีนิดหน่อยพอได้กับ ฟ้าวโพด เบิ่งนี่ตำใส่กันเบิ่ง สิซดสู่พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้เอ้า
พ่อยังไม่รู้ตัว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อ ซัดเข้าไปคำใหญ่
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมี่ยงสี่สหายเอ้ยห้าสหาย
สีสหายเอาไว้นี่ออกไป
เอาปะ
กินแล้วมันอิ่มมาก
สุดยอดเลยพี่น้อง มีครบทุกรสชาติ ไม่ได้กินแล้วเหรอเนี่ย
เขาจะรู้เรื่องกันหรือเปล่าที่เขาพูด
คักนะ มือสาวไปเรียนนำมา อยากมาถ่ายคลิปนำมาสิมาซอยหรือมากวนบุเนี่ย ใส่เข้าไป โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งส้ม
แป๊บนึงนะพ่อ
ใส่ปูม้าวันนั้นเป็นเหรอ อ้วนอ่ะ สาวเส้นไง
รู้เลย
โรคเขาทา ปูมาเขากันแห้ง ปูมาต้มไทยก็เมียง เขากั้นขนาด
หนึ่งคืออย่าง
เมี่ยงก็คือ ตำตะไคร้ตำ ข่าอะไรพวกนี้ กินหลายๆอย่างผสมกันนะเมี่ยง ผมครับพี่น้อง สาใจเลย ผมอยากว่า ว่าจะคุย เจ้าสู้พี่น้องเบิ่งกะ คือส่งสมคักแล้ว ปูมาแซ่บ หวานๆเข้มๆนัวๆ แก้สมได้ อย่าลืมติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ซัดเข้าไปอีก
อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปเรานะคะ
วันนี้เจอกันแค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย เชี่ยเชี่ย